พี่หมอมาศคะ ผู้ชายเนี่ยสามารถฉีดวัคซีน HPV ได้ไหมคะ
HPV ย่อมาจาก Human Papilloma Virus เพราะว่ามันเป็นเชื้อไวรัสที่ทำให้เซลล์เกิดการสร้างเซลล์ขึ้นมาเหมือนหูดหงอนไก่เป็นขยุบขยุยอะไรประมาณแบบนี้ ซึ่งไวรัสตัวนี้เนี่ยทำให้เซลล์เกิดการอักเสบอยู่ตลอดเวลา การอักเสบอยู่ตลอดเวลาทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง ดังนั้นถ้าหากว่าเราติดเชื้อตัวนี้นะครับ แล้วเซลล์มีการแบ่งตัวมีการอักเสบอยู่ตลอดเวลา ก็ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปากมดลูกในเพศหญิงนั่นเอง ดังนั้นจึงมีการรณรงค์ในการฉีดวัคซีนตัวนี้เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งปากมดลูก เชื้อตัวนี้ไม่ได้มีเฉพาะในผู้หญิงนะครับ เพราะบางทีผู้หญิงก็ได้รับมาจากเพศชาย เชื้อพวกนี้ถ้าอยู่ในเพศชายก็พบว่ามีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งของอวัยวะเพศทวารหนัก มะเร็งในช่องปากด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าบางคนก็มีเพศสัมพันธ์ทางปากนะครับ นอกจากการเกิดมะเร็งในเพศชายแล้ว ผู้ชายที่ฉีดวัคซีนเหล่านี้นะครับ ก็จะช่วยป้องกันการแพร่เชื้ออันนี้ไปสู่เพศหญิง ก็เป็นการลดความเสี่ยงของเชื้อเหล่านี้ไปสู่เพศหญิงด้วยเช่นเดียวกัน ซี ดี ซี และ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับก็ให้คำแนะนำครับว่าผู้ชายควรฉีดวัคซีนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยสามารถเริ่มตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีไปจนถึง สามสิบหก แต่ก็มีรายงานที่พบว่าอายุยังไม่ถึง สี่สิบห้า ปีก็ได้ประโยชน์ในการฉีดวัคซีนเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ การมีสุขภาพเพศที่ดีคือสิ่งที่สำคัญครับ ที่จะช่วยลดการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ